ดร.เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ เป็นเวลาสัปดาห์กว่าๆเลยครับที่ไม่ได้มาอัปเดตข่าวคราวของอินเตอร์มิลานครับวันนี้เนี่ยจึงเป็นโอกาสที่ดีเลยครับที่เรานะครับจะต้องมาอัปเดตข่าวคราวของพวกเขากันสักหน่อยครับเพราะหลังจากนะครับที่พวกเขาเนี่ยประกาศถอนตัวจากยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกครับนี่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับผลกระทบไม่น้อยครับเรียกว่านะครับมีโควิด -19 เนี่ยก็เจ็บตัวอยู่แล้วนะครับพอชวดเงินก้อนโตไปอีกเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่ครับซัมเมอร์นี้นะครับจะได้นักเตะสักคนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับประเด็นแรกนะครับที่ผมเนี่ยต้องมาพูดถึงก่อนเลยนะครับคือควันหลงนะครับหลังจากที่อินเตอร์เนี่ยถอนตัวจากซุปเปอร์ลีกครับหนึ่งในการแก้ปัญหานะครับเรื่องวิกฤตทางด้านการเงินของอินเตอร์นะครับนั่นก็คือการกู้เงินครับพวกเขานะครับได้พูดคุยกับ 3 กลุ่มทุนนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับอย่างเบนแคปิตอลคิงสตรีทนะครับและก็ฟอร์เทรดนะครับเพื่อกู้เงิน 250 ล้านยูโรนะครับมาช่วยแก้ไขปัญหาทั้งหมดครับทว่านะครับด้วยหนี้เนี่ยที่สูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับของอินเตอร์เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากครับที่จะกู้เงินได้สำเร็จครับเว้นเสียแต่ว่านะครับมีการตกลงเงื่อนไขบางอย่างร่วมกันนะครับซึ่งนอกเหนือไปจาก 3 กลุ่มทุนข้างต้นแล้วนะครับก็ยังมีกลุ่มโอ๊คทรีแคปิตอลกรุ๊ปนะครับที่ว่ากันว่าเนี่ยอินเตอร์ก็ได้มีการพูดคุยมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับคอริเอเร่นะครับเดลลาเซรานะครับก็ได้ระบุนะครับว่าอินเตอร์เนี่ยเป็นหนึ่งใน 4 ทีมของยุโรปนะครับร่วมกับบาร์เซโลนาท็อตแนมสเปอร์นะครับแล้วก็เอซีมิลานที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 มากที่สุดครับเพราะไม่ได้มีแค่หนี้นะครับของอินเตอร์เนี่ยที่สูงถึง 322 ล้านยูโรนะครับแต่ซูหนิงเนี่ยยังได้ถูกรัฐบาลจีนนะครับสั่งให้ระงับการทำธุรกิจอีกด้วยนะครับอันมีเหตุผลมาจากการที่พวกเขานะครับได้นำเงินครับไปลงทุนยังต่างประเทศครับเพราะฉะนั้นนะครับพอโปรเจกต์ซุปเปอร์ลีกล่มเนี่ยนี่จึงเป็นความเสี่ยงอย่างมากครับที่อินเตอร์เนี่ยจะเจอกับวิกฤตที่ยากต่อการจะผ่านพ้นไปได้ครับส่วนเรื่องของบทลงโทษนะครับจากการเข้าร่วมซุปเปอร์ลีกในตอนแรกเนี่ยสกายสปอร์ตอิตาเลียนะครับเผยว่าอินเตอร์เนี่ยก็น่าจะรอดนะครับถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยทางด้านของยูฟ่านะครับจะไม่พอใจอย่างมากครับแต่จากการได้พูดคุยนะครับระหว่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยยูฟ่าก็ไม่ได้ติดใจเอาความแต่อย่างใดครับเรียกได้ว่านะครับในความเฮงซวยเนี่ยก็ยังพอมีเรื่องดีๆข่าวดีๆให้ได้ฟังได้อ่านอยู่บ้างครับจริงๆก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมเนี่ยจำเป็นต้องเล่าให้ทุกท่านเนี่ยได้ฟังกันครับซึ่งก็เป็นข่าวคราวที่ออกมาจากตุ๊ตโตสปอร์ตนะครับว่าทั้งอินเตอร์กับเอซีมิลานเนี่ยวาดฝันเอาไว้สวยงามเลยทีเดียวครับกับสนามซันซิโร่แห่งใหม่ครับหากที่สุดแล้วครับซุปเปอร์ลีกเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆนะครับพวกเขาเนี่ยเรียกมันว่า The Cathedral ครับหรือแปลเป็นไทยครับก็คือว่ามหาวิหารครับในเว็บซุปเปอร์ลีกเนี่ยพวกเขาได้ใช้ดีไซน์ภายในสนามแห่งนี้ครับเป็นภาพพื้นหลังครับในหน้าข้อมูลของอินเตอร์นะครับนี่หมายความว่าทั้งอินเตอร์กับมิลานเนี่ย มั่นใจครับว่าสนามใหม่ของพวกเขาเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะครับจากการเล่นในซุปเปอร์ลีกครับแผนการครับในการสร้างสนามใหม่ของทั้ง2ทีมเนี่ยกำลังหยุดชะงักนะครับในณเวลานี้เนี่ยแต่มันนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในอนาคตนะครับหากการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับจากการไม่เกิดขึ้นนะครับของซุปเปอร์ลีกเนี่ยท่าทีจากทั้งอันโตนิโอคอนเต้นะครับรวมถึงเบปเป้มาร็อตต้าเนี่ยพวกเขาก็ดูจะผิดหวังไม่น้อยนะครับที่แฟนบอลเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับการมีอยู่ของซุปเปอร์ลีกครับที่โดยเฉพาะในรายของคอนเต้นะครับที่จวกยูฟ่านะครับว่าเอาแต่แทะโลมสโมสรครับเหมือนกับที่แทะโลมลูกมะนาวครับด้วยการเก็บเงินก้อนโตเอาไว้กับตัวเองนะครับทำให้สโมสรส่วนใหญ่เนี่ยต้องแบกรับทุกอย่างครับและยูฟ่าเนี่ยจำเป็นต้องคิดถึงการให้ผลตอบแทนที่มากกว่านี้ครับในเมื่อทุกๆสโมสรครับเป็นฝ่ายลงทุนนะครับแต่ว่ายูฟ่าเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรเลยครับและยิ่งกับมาร็อตต้านะครับคนนี้เนี่ยประกาศชัดเลยครับว่าฟุตบอลเนี่ยจะตายอย่างแน่นอนนะครับหากยังใช้ระบบปัจจุบันอยู่ครับพร้อมกับทั้งรู้สึกเซ็งครับที่แฟนบอลเนี่ยดูถูกโปรเจกต์ซุปเปอร์ลีกกันมากจนเกินไปครับเรื่องของสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อครับที่จะมาแทนที่ของปิเรลลี่เนี่ยตุ๊ตโตสปอร์ตอีกเหมือนกันครับก็ได้ระบุนะครับว่าสตีเว่นจ๋างเนี่ยจะกลับมามิลานครับในสัปดาห์หน้าครับและหนึ่งในประเด็นหลักก็คือเรื่องดังกล่าวนี่แหละครับโดยมีซัมซุงครับที่เป็นตัวเต็งครับที่จะเข้ามาแทนที่ของปิเรลลี่ครับโดยเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งก็น่าจะเป็นดีลที่มีมูลค่ามหาศาลไม่น้อยนะครับแถมมีความเป็นไปได้ครับที่แบรนด์ของซัมซุงเนี่ยจะไปโผล่ในห้อง VAR ครับของลีกกัลโช่เซเรียอาด้วยครับตุ๊ตโต้สปอร์ตอีกเหมือนเดิมนะครับยังรายงานไม่หยุดอีกนะครับว่าช่วงหน้าร้อนหนนี้เนี่ยจะเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่อินเตอร์เนี่ยไม่สามารถช้อปปิ้งได้ครับมันคือสถานการณ์ครับที่พวกเขาเนี่ยอยู่ในรูปแบบเดียวกันเลยครับกับเมื่อเดือนมกราคมและซัมเมอร์ปีที่แล้วครับที่ช็อปได้ครับแต่ก็ซื้อหนักๆได้เพียงแค่คนเดียวครับคือในรายของอัตรับฮาคิมี่ครับส่วนค่าตัวของนิโกโลบาเรลล่าเนี่ยก็มีการจ่ายไปจนหมดนะครับเช่นเดียวกับค่าตัวของฟเตฟานโนเซนซี่ครับแต่ถ้าไปบวกลบคูณหารกันดีๆแล้วเนี่ยอินเตอร์นะครับแทบจะใช้เงินไปไม่เท่าไหร่ครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการขายมาโรอิคาร์ดี้นะครับกับอันเดรียปินามอนติครับช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยก็อยากเสริมแกร่งนะครับในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ตัวกลางรวมถึงแบ็กอัพที่สมน้ำสมเนื้อนะครับของโรเมลูลูกากูครับและเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้พูดถึงชื่อของอเลสซานโดรฟลอเรนซี่กับเฟเดริโกดิมาโกไปครับแต่เป้าหมายของพวกเขานะครับก็ยังมีเอเมอร์สันพาลเมรี่อีกหนึ่งคนนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้พูดไปนะครับเพราะกลัวว่าถ้าขยายความเพิ่มเนี่ยมันอาจจะยาวครับส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางครับเมื่อวานนี้เนี่ยอันนี้ลืมเลยครับลืมพูดเลยครับอินเตอร์เนี่ยก็มีความต้องการเหมือนกันครับและเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือโรดิโกเดอปอลครับอินเตอร์เนี่ยกำลังเจอกับสถานการณ์ที่บีบให้พวกเขานะครับต้องปล่อยแกนหลักออกจากทีม 1-2 คนครับและชื่อของเลาตาโรมาร์ติเนสเนี่ยคือนักเตะที่มีโอกาสมากที่สุดครับที่จะได้เงินก้อนโตครับตุ๊ตโต้สปอร์ตอีกแล้วครับสื่อจากตูรินเนี่ยกดดันให้ซูหนิงนะครับต้องแสดงความรับผิดชอบครับหากอินเตอร์เนี่ยถูกจำกัดให้ต้องซื้อตัวแบบประหยัดมากกว่าเดิม และซูหนิงนะครับก็ต้องสร้างความชัดเจนให้แก่คอนเต้กับแฟนบอลด้วยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการอะไรครับพวกสินค้า low cost ครับที่มีข่าวอินเตอร์เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับในกรณีที่อินเตอร์เนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินจริงๆครับทั้งเอดินเซโก้ครับหรือแม้แต่โอลิวิเยชิรูนะครับส่วนตัวแทนของซาเมียนดาโนวิชเนี่ยพวกเขาก็ได้เล็งทั้งตัวแพงๆครับแล้วก็ตัวถูกๆเอาไว้ครับตัวแพงๆก็อย่างเช่นฮวนมุสโซ่ครับกับอเลสซิโอคราโยตัวที่ถูกลงมาหน่อยเนี่ยก็คือในรายของมาโกซิลเวสตรินะครับจากเฮลัสเวโรนาครับนอกเหนือไปจากเรื่องกู้นะครับแล้วก็เรื่องขายตัวนักเตะแกนหลักแล้วครับอนาคตของคอนเต้แล้วก็มาร็อตต้าเนี่ยก็เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามเหมือนกันครับว่าจะไปจบที่ตรงไหนครับอย่างก่อนหน้านี้นะครับนักจัดรายการติกิตาก้าครับชาวอิตาลีนะครับอย่างปีเอโรเซมเบตติเนี่ยก็ได้บอกครับว่ามาร็อตต้าเนี่ยมีแนวโน้มครับที่อาจจะได้กลับไปทำงานกับยูเวนตุสอีกครั้งหนึ่งครับส่วนคอนเต้นะครับก็จะกลับไปคุมทีมในอังกฤษนะครับซึ่งเขาบอกว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเขาได้มาจากใครบางคนครับแต่ว่านะครับสำนักข่าวอย่างคอริเอเร่เดลาเซรานะครับรวมถึงจานลูก้าดิมาซิโอเนี่ยก็รายงานสวนไปทันทีครับว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับทั้งคอนเต้กับมาร็อตต้านะครับยังอยากอยู่กับอินเตอร์ต่อไปครับแต่ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับแผนการในอนาคตของซูหนิงกรุ๊ปครับว่าเขาเนี่ยมีแผนการอย่างไรครับแต่สิ่งที่แน่นอนนะครับในตอนนี้เนี่ยแผนการของซูหนิงนะครับก็คือว่าพวกเขาเนี่ยต้องจ่ายค่าเหนื่อยครับที่ติดค้างกับนักเตะเนี่ยไม่ให้เกินเดือนพฤษภาคมนี้ครับและนี่แหละครับคือผลกระทบต่างๆนานาของอินเตอร์มิลานนะครับจากการที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ร่วมยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกนะครับแฟนบอลอินเตอร์ทุกท่านมีความคิดอย่างไรกันบ้างแหละครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเห็นใจเหมือนกันนะครับที่ไม่ได้เข้าร่วมซุปเปอร์ลีกเนี่ยแต่ก็แน่นอนครับเมื่อคิดถึงผลกระทบหลายๆอย่างแล้วครับต่อวงการฟุตบอลเนี่ยมันก็มีเยอะเหมือนกันครับก็นั่นแหละครับก็ต้องมองกันหลายๆมุมนะครับมองมุมซ้ายมองมุมขวาเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเอาไว้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆก่อนนะครับเราจะได้เห็นว่าสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีนะครับตอนนี้นะครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าอ้ออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ